สวัสดี ครู และอาจารย์ทุกท่านที่ฟังอยู่นะครับอ่ะ วันนี้นะครับพวกผมทั้งสี่คนก็จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องการสื่อสารที่ดีในองค์กรเป็นอย่างไรและสร้างขึ้นได้อย่างไรนั่นเองครับแต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดเราจะมารู้จักกับสมาชิกในกลุ่มของเราก่อนคนแรกนะครับจะเป็นนางสาวเปมิการหัสหนึ่งหนึ่งสี่ครับ คนที่สองจะเป็นนางสาวนุษบาค้ายกับคำรหัสหนึ่งสองศูนย์ครับคนที่สามตัวผมนายอิทธกรบรรพัฒน์รหัสนักศึกษาหนึ่งสองหนึ่งครับและคนสุดท้ายของเราก็คือนางสาวประนัดดากิ่งโก้รหัสหนึ่งสามศูนย์ครับอ่ะก่อนแรกเลยเราจะมารู้กันที่ความหมายนะครับว่าทำไมถึงเป็นการสื่อสารที่ดีเราก็จะมาดูที่ความหมายก่อนเลยครับเชิญคุณนุษบาครับ
ค่ะสำหรับความหมายของเอ่อการสื่อสารที่ดีนะคะก็คือเป็นเครื่องสร้างความเข้าใจและสร้างวัฒนธรรมตลอดจนสร้างความมั่นคงให้กับองค์กรนั้นๆเป็นศูนย์รวมให้องค์กรนั้นๆทำงานร่วมกันได้อย่างมีประสิทธิผล โดยผู้ใช้นะคะจะต้องเข้าใจและเข้าถึงกระบวนการสื่อสารเป็นอย่างดีค่ะต่อมานะคะวัตถุประสงค์ของการสื่อสารนะคะซึ่งวัตถุประสงค์นะคะก็จะแบ่งออกเป็นสี่ข้อนะคะข้อแรกนะคะก็คือเพื่อแจ้งให้ทราบหรือเพื่อทราบหมายถึงการสื่อสารที่ผู้ส่งสารจะแจ้งหรือบอกกล่าวข่าวสารข้อมูลเหตุการณ์ความคิดความต้องการให้ผู้ได้รับทราบ สองนะคะเพื่อสอนหรือให้การศึกษาหมายถึงการสื่อสารที่จะมุ่งให้ผู้รับมีการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมทางด้านองค์ความรู้ความคิดสติปัญญาฉะนั้นจึงมุ่งเน้นไปที่การเรียนการสอนหรือการศึกษาค้นคว้าทางด้านวิชาการโดยเฉพาะค่ะข้อสามนะคะเพื่อสร้างความพอใจหรือให้ความบันเทิงหมายถึงการสื่อสารที่มุ่งให้เกิดผลทางจิตใจหรืออารมณ์ความรู้สึกแก่ผู้รับสารซึ่งจะเกิดก็ต่อเมื่อผู้ส่งสารนะคะมีข้อมูลที่สอดคล้องกับความต้องการของผู้รับสารและมีกลวิธีในการนำเสนอที่พอใจ สี่นะคะเพื่อเสนอหรือชักจูงใจ มุ่งเน้นให้ผู้รับสารนะคะมีพฤติกรรมที่คล้อยตามหรือยอมรับปฏิบัติตามนั่นเองค่ะค่ะต่อไปนะคะเชิญพบกับคุณอิทกรค่ะ
เอาแล้วนะครับสำหรับการสื่อสารที่ดีเนี่ยก็ต้องมีความสำคัญของการสื่อสารในองค์กรด้วยเราก็จะมาดูกันที่หนึ่งเลยนะครับเป็นเครื่องมือของผู้บริหาร ในการบริหารงานเพราะว่าการสื่อสารภายในองค์กรจะช่วยทำให้สามารถทำงานได้ลุล่วงอย่างดีนั่นเองครับและสองเลยนะครับคือเป็นเครื่องมือที่ช่วยสร้างความสัมพันธ์ระหว่างผู้บริหารกับบุคลากรต่างๆภายในองค์กรเดียวกันเพื่อให้เกิดความเข้าใจตรงกันและ ไว้วางใจต่อกันนั่นเองนะครับ และสามนะครับคือการช่วยกันปฏิบัติภารกิจขององค์กรและมีการประสานงานกันระหว่าง งานพร้อมๆกันทั้งงานสอดคล้องกันหรือจะไม่สอดคล้องกันแล้วก็ต่างฝ่ายกันด้วยนะครับและสี่นะครับคือการช่วยให้เกิดการพัฒนาและการทำงานที่มีประสิทธิภาพครับและต่อไปการสื่อสารที่ดีก็จะต้องมีกระบวนการสื่อสารภายในองค์กรที่มีประสิทธิภาพเช่นเดียวกันนะครับ ก็คือการติดต่อสื่อสารเป็นกิจกรรมที่ทุกคนต้องปฏิบัติอยู่เสมอไม่ว่าจะเป็นต่อตำแหน่งในองค์กรทั้งในแง่ส่วนตัวและบุคคลต่างๆนะครับก็การติดต่อสื่อสารขององค์กรประกอบไปด้วยสองกลุ่มใหญ่ๆนะครับก็คือการติดต่อสื่อสารภายในองค์กรและการติดต่อสื่อสารภายนอกองค์กรนะครับแต่ว่าอันนี้เราจะไม่กล่าวถึงนะครับแต่ว่าจะเน้นไปในการติดต่อสื่อสารภายในองค์กรมีอยู่สี่ทิศนะครับก็คือการติดต่อสื่อสารจากบนลงล่างก็คือเป็นการติดต่อสื่อสารจากผู้บังคับบัญชาไปหาผู้ใต้บังคับบัญชานั่นเองและสองนะครับคือการติดต่อสื่อสารจากล่างขึ้นบนนะครับก็คือเป็นการติดต่อสื่อสารจากบุคลากรไปยังผู้บริหารงานนะครับ และสามนะครับคือการติดต่อสื่อสารแนวนอนนะครับก็คือการติดต่อสื่อสารในคนที่ระดับเดียวกันหรือว่ากลุ่มงานเดียวกันนั่นเองนะครับและสุดท้ายคือสี่การติดต่อสื่อสารในแนวทแยงคือเป็นการติดต่อสื่อสารข้ามแผนกและข้ามระดับนั่นเองนะครับและเชิญหัวข้อต่อไปเลยนะครับ
ค่ะ และหัวข้อต่อไปก็คือการสร้างเครือข่ายการติดต่อสื่อสารที่ดีภายในองค์กรนะคะ ซึ่งก็คืออ่าเป็นการทำให้บุคบุคคลและองค์กรที่กระจัดกระจายได้ติดต่อและแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสาร และการร่วมร่วมมือกันด้วยความสมัครใจอีกทั้งในสมาชิกในเครือข่ายมีความสัมพันธ์กันฉันเพื่อนที่ต่างกันก็มีความเป็นอิสระมากกว่าการสร้างการสังคมแบบพึ่งพิงนะคะสำหรับเครือข่ายในการติดต่อสื่อสารที่ดีนั้นนะคะ จะแบ่งออกเป็นเครือข่ายที่เป็นทางการและก็ไม่เป็นทางการค่ะ ภายใต้เครือข่ายที่เป็นทางการนะคะ จะมีเครือข่ายย่อยๆก็คือ แบบวงกลม แบบทุกทิศทาง แบบตัว วาย แบบวงล้อ แบบลูกโซ่ และแบบดาวกระจายค่ะ นอกจากการติดต่อสื่อสารที่ใช้ภาษาพูดแล้วนะคะ ยังมีการติดต่อสื่อสารที่ดีที่ไม่ใช้คำพูดด้วยนะคะ นั่นก็คืออ่าหมายถึงอากัปกิริยาท่าทางที่ใช้ในการแต่งกายแล้วก็สัญลักษณ์ต่างๆนะคะ ซึ่งจะมี ซึ่งจะมีในหรือว่าความหมายได้หลากหลาย เช่นอาอาจแสดงถึงความสนใจหรือไม่สนใจ การเชื่อหรือไม่เชื่อนั่นเองค่ะ ค่ะ และต่อไปก็ไปดูกันที่หัวข้ออุปสรรคของการติดต่อสื่อสารเลยนะคะ เชิญคุณปนัดดา
ค่ะโอเคค่ะค่ะอุปอุปสรรคของการติดต่อสื่อสารนะคะก็คือการติดต่อสื่อสารอย่างมีประสิทธิภาพเนี่ยมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งนะคะแต่การจะบรรลุความสำเร็จได้เนี่ยก็ยากเหมือนกันค่ะเพราะว่าเราเนี่ยจะพบอุปสรรคในหลายทางเหมือนกันค่ะก็คือเหมือนตอนเราเล่นเกมนะคะตอนเด็กๆอะค่ะเกมกระซิบนะคะก็ข้อมูลจากข้อมูลทางต้นไปถึงปลายทางนะคะก็จะมีความแตกต่างกันไปค่ะ อาจมีสิ่งรบกวนได้นะคะในขั้นตอนนี้ แล้วก็ผู้บริหารนะคะในการจัดการเนี่ยจะนิยมใช้การทำงานแบบ management by walking around นะคะ คือการลงไปพูดคุยกับพนักงานค่ะ แล้วก็สังเกตการทำงาน ทำให้มีโอกาสเข้าถึงลูกค้านะคะ แล้วก็บุคลากรในระดับการปฏิบัติค่ะ ค่ะสรุปนะคะก็คือการสื่อสารในองค์กรเนี่ยจะประสบความสำเร็จนะคะ แล้วก็ประสิทธิภาพได้นั้นเนี่ยต้องขึ้นอยู่กับการมีส่วนร่วมของผู้บริหารและบุคลากรในทุกระดับนั่นเองค่ะ ค่ะ กลุ่มพวกเราก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ